มีคนถามว่าจะทำอย่างไรตัดแฟนเก่าได้ครับนะอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาอกหักแหละ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่บอกว่าต้องการตัดแฟนเก่าคุณไม่สามารถทำได้ อันนี้เป็นความลับนิดหนึ่งอันนี้อยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหักนะแต่ประเด็นคือเราไม่ได้พูดถึงถึงเรื่องคอร์สสิ่งที่ครูจะพูดก็คือว่า เรื่องไหนก็ตามแต่ที่คุณบอกว่าผมอยากตัดผมอยากตัดใจผมไม่เอาแล้วผมอยากตัด ในความเป็นจริงแล้วคุณตัดไม่ได้ต่อให้คุณ confirm แล้วเอ้ยไม่เอาทำแบบนี้ไม่ยอมมีมือที่สามไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมนะ สุดท้ายคุณก็ทำทำไม่ได้อยู่ดีคุณทำใจไม่ได้ครับ สิ่งที่คุณต้องต้องเจอทุกวันนี้ไม่ใช่การตัดหรือไม่ตัด แต่สิ่งที่คุณยังต้องเจอวันนี้คือการคิดวนของตัวเองครับ ตอนนั้นเขาก็ดีตอนนี้เขาก็แย่เอ้ตอนตอนนั้นเขาก็ดีตอนนี้ก็ไปเที่ยวกันเอ้แต่ตอนนี้เขาก็มีมือที่สาม ปัญหาของคุณวันนี้ไม่ไม่ได้คุณไม่ได้ต้องการตัดใครครับ คุณแค่อยากออกจากความทุกข์ตรงนี้ครับคุณแค่ไม่มั่นใจว่าตัวเองหล่อมากเพียงพอไม่มั่นใจว่าตัวเองสวยมากเพียงพอไม่มั่นใจว่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าลูกของตัวเองจะมีความสุขหรือเปล่าไม่มั่นใจว่าครอบครัวจะยังอบอุ่นอยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าจะหาหาคนที่ดีแบบนี้ได้อีกหรือเปล่าไม่มั่นใจว่าจะหาคนที่สาวแบบนี้ได้หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าจะหาคนที่มีเงิน support แบบนี้ได้อีกหรือเปล่าไม่มั่นใจคุณเสียทรงไปแล้วครับตอนนี้ ปัญหาจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากตัดใครครับแต่เราอยากที่จะกลับมาเป็นคนเดิมที่มันไม่ถึงกับมีความสุขแต่กูขอเป็นคนปกติ คุณนึกออกไหมนี่นี่คือสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหา ต่อให้คุณบอกว่าผมอยากตัดคนนี้แต่ก็ตัดแล้วไงแต่คุณก็ยังต้องเสียใจครับ ผมยังตัดคนนี้ไม่ขาดแล้วไงคุณก็ยังต้องเสียใจปัญหาของคุณคือตอนนี้คือ คุณเริ่มมีความไม่มั่นใจในตัวเองคุณกลัวหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นอยากแก้ปัญหาอกหักจงแก้ความกลัวครับคลาสปลดล็อกอกหักเนี่ยสอนคุณแก้ความกลัวล้วนๆครับ นะครับที่คุณบอกว่าเอ้ยบอกอะไรอาวรณ์โหยหารักกันมาสิบหกปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นอะไรก็ตามแต่นะอาจจะเป็นเนื้อเพลงแต่จริงๆไม่ใช่ คุณแค่กลัวบางอย่างในใจของตัวเองแล้วคุณไม่กล้ายอมรับกับตัวเอง โอเคไหมครับนะคุณตอบเคลียร์นะนะครับ